สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรา S&W carcenter กันอีกแล้วนะวันนี้นะคะเรามีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะแต่ก่อนจะไปรับชมรบกวนคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งและถ้าคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้นะครับเรามาอยู่กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งสมรรถนะดีเยี่ยมออกทริปต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะกับเจ้า TOYOTA FORTUNER 3.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2005 กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบๆคันกันก่อนครับเริ่มจากที่ด้านหน้านะคะมาเริ่มกันด้วยที่ไฟยังใสเหมือนเดิมด้านล่างไฟหน้านะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้ในส่วนของล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะบวกยางปีใหม่มาให้แล้ว กระจกมองข้างจะเป็นฝาครอบโครเมียมเป็นปรับไฟฟ้าและบอดี้รถเป็นสีดำสีเต็มสวยเงาพร้อมด้วยที่จับประตูโครเมียมเดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันก่อนเลยโอเค ขออนุญาตพาไปชมด้านใน นะ โอเคไปชม ในส่วนของด้านในจะประกอบไปด้วยเบาะนะครับ3แถว7ที่นั่งในส่วนของเบาะแถวหลังสุดจะสามารถพับเก็บได้นะครับเพื่อเพิ่ม พื้นที่ในการพกสัมภาระต่างๆเวลาออกทริปนั่นเองต่อไปเราจะไปดูออปชั่นด้านคนขับกันบ้างครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง ไปโลด ในส่วนของภายในก็จะประกอบไปด้วยพวงมาลัยมี multifunction มาให้แล้วในส่วนของคอนโซลกลาง จะประกอบไปด้วยจอ DVD นะครับสามารถเล่น MP3 CD DVD เรียกได้ว่าความบันเทิงครบครันเลยส่วนด้านล่างจะเป็นแอร์ระบบแอร์ของ Fortuner คันนี้จะเป็นแอร์อัตโนมัติ 2 ตอนมีตอนข้างหน้ากับตอนด้านหลัง ส่วนเกียร์ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะบวกเกียร์ four มาให้แล้วนี่ เกียร์ออโต้และเกียร์ four ในส่วนของพื้นที่ผู้โดยสารทั้งสองตอนเรียกได้ว่าไม่แคบเลยนะครับค่อนข้างกว้างนั่งสบายสามารถนั่งได้ยาวๆนานๆเลยต่อไปเราไปดูสภาพเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างไปลุย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 cc นะเครื่องยนต์เดิมๆเลยสติ๊กเกอร์ป้ายเพจยังอยู่ครบเลย รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะครับ clean เดิมๆเลยมาในส่วนของราคาของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ 369,000 บาท 369,000 บาทเท่านั้นเองนะ และทาง S&W ของเรานะมีบริการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าท่านใดเครดิตดี รถคันนี้สามารถจัดได้เต็มหรือฟรีดาวน์ราคาผ่อนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 60 งวดจะผ่อนงวดละ 8,900 กว่าบาท 72 งวดจะผ่อนงวดละ 8,030 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดซื้อรถจากเราเรามีบริการแถมหรือของแถมให้ฟรีนะ เริ่มจากบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รถยางแตกแบตหมดน้ำมันหมด เรามีบริการลากรถให้ฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบ น้ำมันเต็มถังก่อนส่งมอบ อบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดนะคะ และเรายังมีถุงผ้ารักโลกให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าท่านใดสนใจนะอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ S&W Car Center หรือโทร 089-179-0270 ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ